สนับสนุนโดย ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power กู้เพื่อสู้ สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจจาก SCB เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
นี่ไงวิหารห้าแม่ทัพสวรรค์
โอ
กำลังดังมาก
้ คืออะไรยังไงอะ
โอ้โหสายมูมากันเพียบ
โอ้
สวัสดี
เอาพี่เกศ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยนี่รู้จักกันด้วย
ผม
รู้จักกันเลยสนิทนี่ไง
รู้จักไปทั่วเลยผมรู้จักพี่เขาดี
สนิทดีพี่เกศ
<laughs> สวัสดีครับพี่
ให้พี่
ให้พี่ <laughs> ได้ครับผม
เล่าให้เราฟังหน่อยข้อมูลอ่ะ เออ
ที่นี่เราเรียกว่าวิหารห้าแม่ทัพสวรรค์นะครับผมที่นี่เนี่ยมีองค์ประธานทั้งหมดอยู่5พระองค์
ครับ ครับ
นะครับก็คือเป็นคนเป็นเขาเรียกว่าเป็นจอมทัพหรือเป็นแม่ทัพที่ดูแลองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ในสวงสวรรค์
โอ้
นะครับท่านจะอยู่ในทหารด้านในของวัง
ค่ะ
ครับ
นะครับมีทิศเหนือทิศใต้ทิศออกทิศตกแล้วก็ทัพกลาง
อืม
นะครับก็เลยเป็นศาลห้าแม่ทัพสวรรค์
ค่ะ
แล้วก็ยังมีองค์เทพเจ้าอื่นมีองค์เทพเจ้ากวนอู
ครับ
นะครับและองค์ตัวเหล่าเอี้ยะหรือว่าที่คนกรุงเทพเรียกว่าเจ้าพ่อเสือ
อ่
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีองค์พระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิม
า
และองค์ไต่เสียหุกโจ้หรือว่าอากงเฮงเจียเรานี่เอง
อืม ครับ
แล้วก็มีองค์ไฉเสียงเอี้ยะหรือเทพเจ้าโชคลาภทั้ง5พระองค์หรือ5ทิศด้วย
ค่ะ
ครับ
นี่คือหลักๆของศาลเลยครับ
แต่ว่าในโซเชียลเนี่ยสายมูเขาแบบเฮกันมาที่นี่มากเลยเขามาขออะไรกันนะครับ
ขอหลายเรื่องมากเลยพี่
อาทิสิ
ต้องอธิบายเป็นเรื่องๆเป็นจุดๆเพราะ
เอาได้
เออเพราะว่า
แต่ละตัวจะขอไม่เหมือนกัน
ครับ
เทพเจ้าแต่ละองค์ให้คนละเรื่อง
ใช่เพราะบางทีถ้าเกิดคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยเวลาเขาจะไปทุกตัวเขาจะขอหมด
เออ ครับ
อ่า
ขอเรื่องเดิมๆ
โอ้
ซึ่งเวลาเราได้ปุ๊บเราจะไม่รู้เลยว่า
ได้จากองค์ไหน
ได้จากองค์ไหนพี่พุทโธนี่
โอ้
และที่พลาดไม่ได้อีกจุดหนึ่ง นั่นก็คือวิหารห้าแม่ทัพสวรรค์ที่ต้องแวะมาสักการะขอพร ขอโชค ขอลาภ หน้าที่การงาน สติปัญญา วาสนาบารมี แต่จะขออย่างไรให้ถูกต้องถูกวิธี เราไปชมพร้อมๆกันแต่ละจุดได้เลยค่ะ
จุดแรกเป็นการไหว้เทวดาฟ้าดินหรือว่าคนจีนเรียกว่าทีกงหรือทีตีแปะพ่อ
ครับ เหมือนขออนุญาตเข้าบ้านล่ะ
ใช่การที่เราจะเข้าศาลเจ้าทุกที่เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเทวดาฟ้าดิน
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เพราะเราต้องมาขอองค์เอ็กเซฮงเต้ของเทพเทวดาทุกองค์ช่วยเปิดทางให้เราเข้ามาขอพรที่นี่และกลับไปประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
อืม
ถ้าเราไม่ขอท่านดีๆเราขอไปเราอาจจะไม่ได้ก็ได้
อืม อ่า
นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดของทุกศาลเจ้าเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับพอเราขอปุ๊บเนี่ยเราก็ปักธูป5ดอกแต่บางที่ก็อาจจะ3ดอกบางที่ก็ 5ดอกขึ้นอยู่กับแต่ละศาลนี่จะเป็นอากง5แม่ทัพสวรรค์
ครับ ครับ
อ่
นะครับ
ครับ
ซึ่งแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีพระนามไม่เหมือนกันอย่างองค์ตรงกลางเนี่ยคือท่านคือจงตันงงสวยหรือ
า ค่ะ
ครับ
ที่เรารู้จักกันคือองค์นาจา
โอ
อืมครับ
้
ส่วนองค์ทางซ้ายทางขวาที่เป็นหน้าแดงก็จะเป็นคังหม่วงสอย
ครับ
นะครับ แล้วก็องค์ทางสีเขียวก็จะเป็นองค์อากงหลุยกง
ครับ
นะครับ และองค์หน้าขาวจะเป็นอากงเอียวเจี้ยงหรือเทพสามตา
ครับ
นะครับ และองค์ทางซ้ายจะเป็นอากงโทเฮงซุน ทั้ง 5พระองค์จะดูแลทั้ง5ทิศ
ฮะ โอ
นะฮะ
้
ตรงตัวนี้เราจะแนะนำทุกคนให้ขอเรื่องของความสำเร็จ
อ่า
ขอเรื่องความสำเร็จที่ยังไม่สำเร็จหรือยังค้างคาอยู่มาขอที่ตัวนี้เท่านั้น
ครับ อ๋ออันนี้เกี่ยวความสำเร็จ
อาตัวนี้เท่านั้น
ความสำเร็จอย่างเดียวเลยถูกต้องครับ
หน้าที่การงาน อยากได้อะไรมาขอตรงนี้เลย
ใช่ครับตัวนี้จะมี2พระองค์นะครับมีองค์เทพเจ้ากวนอู
ครับ
ค่ะ
นะครับและองค์โตเหล่าเอียะ
ครับ
นะครับตัวนี้เราจะให้ลูกหลานขอเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน
ครับ
ค้าขายบริวารและศัตรูหมู่มาร
ค่ะโอ
อืม
เพ้ราะถ้าเป็นสายบูตัวนี้จะมีพวกเจ้าสัวหรือทหารตำรวจมาขอที่ตัวนี้กันเยอะ
เออ ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จเกือบทุก
อืม
เออ
คนตัวตรงนี้เป็นองค์พระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิม
ครับ
นะครับเราจะเป็นองค์ไม้ทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โฮสวยมาก
เราจะเน้นขอเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
อืม
สุขภาพของเราพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องได้หมดก็มาขอท่านแล้วก็นึกถึงหน้าของคนที่เราขอก็ได้หรือบอกชื่อท่านก็ได้จะได้เรื่องสุขภาพเลยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มีอากงไต่เสียหุกโจ้หรืออากงเฮงเจีย
ครับ
แต่อากงไต่เสียจะเป็นปางสำเร็จสูงสุดของท่าน
อืม
นะครับเราจะขอเรื่องของสติปัญญา
อืม
ช่องทางทำหากินเพราะว่าอากงเป็นลิงอากง
ค่ะ อา
ครับ
จะไว
ไว
เราก็จะเน้นขอตรงนี้เลยตรงนี้จะเป็นชัยสิงเอียะ5พระองค์
ค่ะ
ครับ
5ทิศ
ครับ
นะครับเราไปทิศไหนก็ตามเราก็จะได้พรแต่ละองค์ก็จะประทานไม่เหมือนกันบางองค์ประทานอำนาจบารมี
ฮะ
บางองค์ประทานเงินทองบางองค์ประทานสติปัญญาบางองค์ประทานของเลอค่า เราก็จะมาขอที่ตัวนี้กันทั้งหมดเลย
ค่ะ
โชคลาภเงินทองต่างๆที่จำเป็นที่สุดขอข้อเดียว
อืม
ครับ
ข้อเดียว
เราขอข้อเดียวที่ต้องการด่วนที่สุดหรือจำเป็นที่สุด
อ่า
แล้วเราจะสมหวังแล้วก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
ค่ะ
เราจะมีการเปิดสะพานสะเดาะเคราะห์หรือ
โอ
ครับ
้
ปัดสิ่งที่ไม่ดีให้
เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ
ใช่ครับจริงๆเนี่ยเราจะเปิดเฉพาะเทศกาลกินเจหรือ
ค่ะอ
อ๋
เทศกาลใหญ่ๆแต่
า
อ
ทางหัวซือหรือเจ้าสารที่เนี่ยท่านเล็งเห็นว่ามีลูกหลานบางคนที่ยังต้องการ
ค่ะ
หาพิธีการแบบนี้
ฮะฮะฮะ
เออคือ
ที่จะช่วย
แค่ช่วงเทศกาลอย่างเดียวไม่พอ
ไม่พอคนมันเยอะ
อ๋อ
เพิ่มวัน
มากใช่ก็เลยจะเปิดสะพานสะเดาะเคราะห์ให้ในการที่จะข้ามสะเดาะเคราะห์
เออ อ่าคุณผู้ชมอย่าพลาดนะแวะมาที่นี่เลยอยากเฮงอยากรวยอยากปังต้องมาตรงนี้
อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะครับ ใช่ดีเลยครับ
ขอบคุณมากๆครับ
โอ้พี่กิตขอบพระคุณนะคะนะแบบว่า
ยินดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
คือให้รายละเอียดแบบครบถ้วนมาก
อืม
ยินดีครับ
นะคะนะตามรอยได้เลยค่ะคุณผู้ชมคุยยกบ้านมูยกสยาม
ยินดีครับ
พิธีข้ามสะพานเป็นอีกหนึ่งพิธีที่มีความสำคัญ เพราะเป็นพิธีที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยในพิธีนี้จะเป็นการปัดเป่าให้สิ่งไม่ดีหรือเคราะห์ร้ายให้หายไป เหลือไว้แต่สิริมงคลและสิ่งที่ดี มีลาภมีความสุขตลอดปี บารมีมากล้น เสมือนได้ชำระล้าง และเมื่อก้าวย่างขึ้นสะพาน ใต้สะพานจะมีตะเกียงไฟน้ำมันของดาวประจำวันเกิดจุดรออยู่ เพื่อคอยปัดเป่าและเผาผลาญสิ่งไม่ดีภายในตัวผู้เข้าพิธี ให้มอดไหม้หมดไปนั่นเองค่ะ
โหคุณผู้ชม
เป็นยังไง
ต้องขอบคุณพี่กอฟมากเพราะว่าสัปดาห์นี้คือพามาไหว้พระขอพรแบบไทยแล้วยังพามาขอพรแบบจีนโอ้โหนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยืดไปป้ายืดไปป้า
ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะชมรายการคุยยกบ้านมูยกสยามเนี่ยนะฮะต้องตามให้ครบทุกจุดมูนะ
จริง
รับรองว่าปังเฮงรวย
สุดตามรอยได้ถ้าเกิดว่าใครนะคะจดเคล็ดลับมูไม่ทันหรือไม่แน่ใจตรงไหนไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube
ครับ ที่ไหนบ้างอะ
เข้าไปดูเลย Rainbow Media ช่องทางขึ้นอยู่ตามนี้เลยสะดวกช่องทางไหนก็ไปได้ช่องทางนั้นเลยนะคะเดี๋ยวก่อนเราช่องทางตามนี้ไม่ใช่ไปช่องทางธรรมชาติเราคนละเรื่องนะคะ
YouTube มันชินเนี่ย
นี่ไงเห็นไหม สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วแต่สัปดาห์หน้าบอกเลยว่าปังเหมือนเดิม
ครับ ก่อนลาจากไปนี่ฮะเป้าแนว
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย โอ้ยเสื้อคุยยกบ้าน
แจกเสื้อยืด
และอีกหนึ่งรางวัลเสื้อยืดคุยยกบ้านมูยกสยาม คุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดกติกาได้ในแฟนเพจ Facebook คุยยกบ้านได้เลยค่ะ
ไปชมกติกาได้นะครับในแฟนเพจนะครับ
ค่ะนะและแน่นอนว่าก็ต้องขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะที่ทำให้เราได้นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กลัฟ
สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะคะสัปดาห์หน้ากี่โมงคะพี่ก๊อฟขา
จ้า บ่ายโมงตรงเลยฮะ
ทางช่องไหนคะ
อมรินทร์ทีวี HD 34 เบญจพลชนและสมูน
พบกับใครคะพี่ก๊อฟขา เดี๋ยวชนรัศมี เราอะแค่เห็นอ้วนขึ้นนิดเดียวก็แบบทักอะไรก็ไม่รู้อะ
นี่อุตส่าห์ไม่ทักไม่อ้วนหรอกแค่อวบอวบ
ขอบใจนะ
อวบใกล้อ้วนอ้าวลาเลย
อะไรเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะคะกับคุยยกบ้านโม
มูยกสยามลาไปก่อนแล้วฮะสวัสดีครับ
ยกสยาม สวัสดีค่ะ ในศาลเจ้าก็ไม่เว้นน่ะ
ทำไมอ่ะเบญจพลชลสมูทำไม
ชนรัศมี
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทันสามารถตามรอยการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ แล้วอย่าลืมกด Subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
เข้ามาที่วัดยานาวาสิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือบรรยากาศดีมากนะดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะนับถือมากแล้วก็มากราบขอพรเนี่ยต่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่3
ครับ ใครที่ประกอบอาชีพทำมาค้าขายเนี่ยต้องมาสักการะนะคุณ
ใช่ จริง
ผู้ชมฮะจุดนี้ผมบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดเอาเงินเอาทองมาสู่ชีวิตตัวเอง
ค่ะ
อะไรจะสำเร็จหรือไม่ถ้าสำเร็จก็ขอให้ยกขึ้น
องค์นี้แหละที่บอกว่าจะมาขอโชคขอลาภเหมือนกับเป็นเทพทันใจ
ใน TikTok ดังมา
ดังมาก
ก
Amarin Tiwi.